ครับผมเบียร์ไรเดอร์นะครับผมวันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับบรรยากาศดีครับผมแดดออกนะครับออเดอร์แรกยามเช้าของเราครับผม เป็นโจ๊กใส่ไข่นะครับ ลูกค้าสั่งแต่เช้าเลยผมต้องรีบไปส่งลูกค้าก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะครับ ไปส่งลูกค้ากันต่อ let's go ตัวที่สองนะครับ เป็นกาแฟพันธุ์ไทยนะครับ หนึ่งแก้วครับผม แก้วใหญ่ๆ ไปส่งลูกค้ากันต่อครับวัยรุ่น let's go เรือตัวที่สามนะครับผม เป็นข้าวเทริยากิญี่ปุ่นนะครับสองกล่องเน้นๆ ไปครับทุกคนไปส่งลูกค้ากันต่อ เออตัวที่สี่นะครับ เป็นผัดไทยนะครับ หอยทอดไปทุกท่านไปทุกท่านไปส่งลูกค้ากันต่อ ตัวที่ห้านะครับ เป็นผัดไทยเหมือนเดิมครับผมสงสัยลูกสงสัยสงสัยร้านนี้อร่อยลูกค้าสั่งประจำเลย ไปครับทุกคนไปส่งลูกค้ากันต่อ ตัวที่หกครับผมเป็นชาเขียวร้อนๆนะครับ ใส่น้ำแข็งแต่แยกมา ออเดอร์นี้เป็นออเดอร์ตัวสุดท้ายแล้วครับ วันนี้ก็ อืม เราก็ทำเต็มที่แล้วครับ ขอจบงานในเพียงเท่านี้นะครับ พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่สำหรับใครที่สนใจ หรือว่าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป สวัสดี